คนคนต่อไปนี่ พิเศษมากเลยครับ รู้จักกันเป็นการส่วนตัวแล้วก็เอ่อ เชื่อว่า ความไม่เข้าใจต่างๆ ระหว่างคนที่มีอวัยวะครบ สามสิบสอง กับอาจจะมีอวัยวะต่างไปบ้างเนี่ย มันควรจะต้องมีประสบการณ์ร่วมกัน แล้วก็มีกิจกรรมหลายอย่างที่ สร้างเครื่องมือให้ให้คนทั้งสองกลุ่มนี้ได้มีปฏิสัมพันธ์ได้มีประสบการณ์ร่วมกันนะครับ หลายคนอาจจะในที่นี้อาจจะเคยได้ยินโครงการวิ่งด้วยกัน ใครเคยได้ยินบ้างครับ ขอดูมือหน่อยอ่ะหลายเกือบเยอะเยอะนะครับ ก็วันนี้ก็คือมาฟังจากตัวจริงเสียงจริงนะครับ พี่ต่อฉัตรชัย อภิบาลพูนผลครับ ขอเสียงตบมือด้วยครับ
มันขึ้นสไลด์ไหมครับ อ่ามาแล้วครับ เดี๋ยวผมลองกดดู โอเค สวัสดีทุกท่านนะครับ อ่าผมชื่อต่อนะครับ ก็เป็นคนก่อตั้งบริษัทกล่องดินสอจำกัดนะครับ บริษัทกล่องดินสอเนี่ยเราไม่ได้ขายกล่องดินสอนะครับ แต่ว่าเราหากินกับคนพิการครับ อ้าวจริงๆครับ แล้ววันนี้เนี่ยผมจะมาชวนทุกคนเนี่ยแหละมาหากินกับคนพิการกันนะครับ มันดียังไงเดี๋ยวไปฟังนะครับ ความฝันในการหากินกับคนพิการของผมเนี่ย มันเริ่มประมาณหกปีที่แล้วฮะ ผมไปที่โรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพ แล้วก็ได้เห็นสื่อการเรียนการสอนของน้องๆเนี่ย ซึ่งมันก็เป็นสื่อที่คุณครูทำขึ้นมาเองใช้กระดาษโฟมอะไรมาตัดแปะใช่ไหมครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย สื่อการศึกษาเนี่ยสำหรับเด็กตาบอดเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะแต่ไม่มีใครเคยใส่ใจเลย นะครับ มันก็ออกมาเป็นแบบนี้ นะครับผมก็เลยคิดว่าเฮ้ยอันนี้ผมน่าจะช่วยได้นะ ผมก็เลยเริ่มทำสื่อไปแจกเขาครับไปทดลองกับโรงเรียนไปทดลองกับคุณครูนะครับ หนึ่งปีผ่านไปไวอย่างกับโกหกครับ ผมทำผลิตภัณฑ์ขึ้นมาหนึ่งตัวครับ ชื่อว่าเล่นเส้นนะครับ เป็นอุปกรณ์วาดรูปของเด็กตาบอดนะครับ ผมทำเสร็จปั๊บเนี่ย ผมมีตัวเลือกอยู่สองทางฮะ ทางที่หนึ่งเนี่ย คือผมใช้รูปแบบของ เอ็น จี โอ นะครับ ก็คือผมเขียนโครงการขอทุน แล้วก็ผลิตแจก ก็ผลิตแจกเท่าไหร่ก็ว่าไปนะครับ หรือทางที่สองครับ ผมใช้รูปแบบของธุรกิจ ในการขายมันซะ ทีนี้เนี่ยสำหรับตัวผมเองเนี่ย ผมเป็นคนไม่เชื่อในของฟรีฮะ ผมรู้สึกว่าเวลาเราได้ของฟรีมาเนี่ย เราจะไม่เห็นคุณค่าของมัน เมื่อเทียบกับเราจ่ายเงินซื้อมันเองนะครับ ดังนั้นผมก็เลยรู้สึกว่าผมอยากจะใช้รูปแบบที่สองมากกว่านะครับ ก็เลยตั้งเป็นบริษัทขึ้นมานะครับ บริษัทกล่องดินสอเนี่ย เดิมทีเราตั้งใจว่าเราจะเป็นบริษัทเหมือนร้านขายเครื่องเขียนทั่วไปเนี่ยแหละ แต่เป็นร้านขายเครื่องเขียนสำหรับเด็กพิการ อ่า พอผมได้โมเดลนี้ปั๊บเนี่ยครับ ผมก็เริ่มไปขายครับ ผมก็เดินไปที่โรงเรียน ให้คุณครูทดลอง ให้ผู้ปกครองทดลองนะครับ ทุกคนชอบหมดเลยครับ จนกระทั่งผมบอกว่า ชุดละสามร้อยเก้าสิบบาทครับ ทุกคนทำหน้างง นะ เฮ้ยนี่โรงเรียนเด็กพิการนะคุณมาขายของได้ไงต้องให้ฟรีดิ คุณไปหาสปอนเซอร์มาดิมีคนใจดีอยากบริจาคเยอะแยะ นะครับอันนี้คือสิ่งที่คุณครูบอก นะครับ ซึ่งมันเป็นความจริงครับ นี่หน้าตาของแบบนี้นะครับ ซึ่งมันเป็นความจริงเพราะว่า จากงานวิจัยของแกลลอปเนี่ย ประเทศไทยคนไทยเนี่ยครับ บริจาคเงินทำงานอาสาสมัครช่วยเหลือคนอื่นเนี่ยมากเป็นอันดับที่สิบสองของโลก เยอะมากเลยนะครับ เราเห็นได้ชัดเลยนะครับถ้าวันนี้เนี่ย เราเดินไปที่โรงเรียนสอนคนตาบอดกรุงเทพแล้วบอกเราอยากเลี้ยงอาหารกลางวันหรือเลี้ยงอาหารเย็นอาหารเช้าก็ได้ คุณต้องต่อคิวสามเดือนนะครับ ไม่ใช่มีตังค์ทำได้นะครับ แล้วเวลาเวลาไปเลี้ยงอาหารเนี่ยใครใครใครไปเลี้ยงอาหารกลางวันเด็กตาบอดมั่งที่โรงเรียนมั่งครับ ไม่เคยเลยครับพวกนี้ไม่เคยต่อคิวกันนะครับ สามเดือนเอง นะครับเวลาเวลาเข้าไปเลี้ยงอาหารเนี่ยมันก็จะเป็นภาพลักษณะว่าโรงอาหารเนี่ยก็จะมีเด็กยืนอยู่เต็มเลยฮะแต่ละโต๊ะของตนนะครับแล้วเขาก็จะร้องเพลงให้เราฟังร้องเพลงขอบคุณนะครับซึ่งเนื้อหาเพลงเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะว่า เออฉันเกิดมามองไม่เห็นอยู่ในโลกมืดมิดขอขอบคุณผู้ใจกรุณาทุกคนที่มาช่วยเหลือสนับสนุน นะครับ คนที่ไปเลี้ยงเนี่ยก็รู้สึกฟินใช่ไหมรู้สึกดีใจบางคนซาบซึ้งน้ำตาร้องไห้นะครับว่าเราทำดีเหลือเกินนะครับโรงเรียนก็ได้รับตังค์ครับขึ้นอยู่กับว่า คนให้ฟินขนาดไหน นะครับ มามาช่วยพี่พูดเหรอลูก <laughs> อ่ะ แล้วลองคิดดูดิครับถ้าเป็นเด็กนะครับ ถ้าเด็กเขาต้องทำแบบนั้นเนี่ย วันละสามเวลาเช้ากลางวันเย็นบางวันมีอาหารว่างด้วยนะครับ หกปี คิดว่าเขาจะรู้สึกยังไงฮะ เขารู้สึกว่าตัวเองมีค่าไหมครับ เขาเขาจะรู้สึกว่าตัวเองต้องเป็นคนได้รับตลอดเวลา นะครับซึ่งอันนิสัยตรงเนี้ย มันก็ติดตัวเข้ามานะครับกลายเป็นนิสัยที่ผมเรียกว่าคนเสพติดของฟรี นะครับซึ่งเขาเนี่ยไม่ผิดนะครับเขาไม่ผิด มันผิดที่พวกเรานี่แหละ ที่พวกเราเนี่ยให้อย่างไม่มีขอบเขต ให้อย่างไม่มีเหตุผล นะครับจนกระทั่งเขาเสพติดการให้ นะครับกลับมาที่เล่นเส้นอีกทีหนึ่งฮะ ปรากฏว่ายกแรกผมพ่ายแพ้ครับ ในประเทศไทยเนี่ยที่ผมขายได้เนี่ยก็คือบริษัทมาซื้อไปแจก นะครับทำ ซี เอส อาร์ ซึ่งสำหรับผมง่ายนะครับผมขายเป็นล็อตๆง่ายจะตายนะครับแต่ว่าในเรื่องความฝันของผมที่จะหากินกับคนพิการเนี่ยผมพ่ายแพ้ นะครับแต่ว่า ผมไม่หยุดแค่นั้นครับยกที่สอง อ่าอย่างที่คุณหนูเล่าให้ฟังนะโครงการวิ่งด้วยกันนะครับอันนี้เนี่ยมันก็เกิดมาจากที่ว่าเวลาเราทำงานกับคนพิการเยอะๆเนี่ยเราก็จะเห็นว่าคนพิการส่วนใหญ่เนี่ยสุขภาพไม่ค่อยดีนะครับเราก็ชวนเขามาวิ่งโดยง่ายมากๆก็คือ เขาวิ่งไม่ได้ครับถ้าเขาวิ่งคนเดียวแต่เขาวิ่งได้ถ้าเราวิ่งด้วยกัน ก็เลยเกิดเป็นโครงการวิ่งด้วยกันขึ้นมานะครับก็คือมีคนพิการแล้วก็มีอาสาสมัครที่ชื่อเรียกเท่ๆว่า guide runner นะครับวิ่งไปด้วยกัน นะครับ โครงการนี้เนี่ย จะบอกว่าการชวนคนพิการมาวิ่งเนี่ย ไม่ใช่โครงการแรกของประเทศไทย นะโครงการวิ่งด้วยกันไม่ใช่โครงการแรกนะครับงานวิ่งสมัยก่อนมีคนพิการไปวิ่ง นะครับแต่ว่ามันเป็นการจ้างไปวิ่ง นะครับสิ่งที่เขาทำก็คือเขาก็โทรชวนคนพิการแล้วบอกว่าเขามีเบี้ยเลี้ยงให้ ค่าสมัครฟรี มีรถรับส่ง มีเสื้อมีอาหารทุกอย่างพร้อม มาเถอะ คนพิการไปไหมครับไป ไปกันเต็มเลยครับ ปรากฏว่า เจ้าของงานได้ภาพนะคนพิการเซ็นชื่อเดินนิดหน่อยรับตังค์กลับบ้านสบายใจทุกฝ่ายวินใครเสียครับ สังคมมันเสียครับ เพราะว่าทันทีที่ผมประกาศโครงการนี้ออกไปปั๊บเนี่ยคนพิการโทรมาทันทีเลยครับเฮ้ยเขาอยากมามากเลยเขาสนใจมากเลยอ่ะ มีอะไรให้เขาบ้าง อ้าว ผมบอกเลยครับโครงการเนี้ยฟรี แต่สิ่งที่คุณได้ไปสองอย่าง สุขภาพกับมิตรภาพ ผมไม่จ้างคุณออกกำลังกาย คุณอยากมามาคุณไม่อยากมาไม่เป็นไร นะครับปรากฏว่า work แฮะคราวนี้อ้าว เพราะว่าเดี๋ยวนะฮะเอาอ่าทีนึงเพราะว่า งานวิ่งด้วยกันเนี่ยเราเน้นมากๆเลยคือเรื่องความเท่าเทียม นะครับเราบอกอาสาสมัครทุกคนว่าที่คุณมาช่วยคนพิการวิ่งเนี่ยคุณไม่ได้มาทำบุญนะ คุณแค่มาพาเพื่อนอีกคนหนึ่งอ่ะวิ่งไปด้วยกัน นะครับคุณไม่ได้มาทำบุญ ดังนั้นเนี่ย กิจกรรมของเราเนี่ยมันก็ขยายไปเรื่อยๆนะครับจนกระทั่ง แต่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเรามาดู วันแรกที่เราวิ่งด้วยกันก่อนนะฮะ หลังจากวันนั้นครับ เราจัดกิจกรรมขึ้นทุกเดือน นะครับแล้วก็เหตุผลที่เราใช้ความเท่าเทียมเป็นตัวนำเนี่ยทำให้คนพิการเนี่ยมาร่วมกับเรามากขึ้นเรื่อยๆ จากคนตาบอดอย่างเดียวมีคนหูหนวกมีคนวีลแชร์นะครับเด็กพิการประเภทอื่นมาร่วมกับเรา จนกระทั่งผ่านไปสองปีเนี่ยเราขยายไปหกจังหวัดนะครับมีคนพิการมาร่วมโครงการเรากว่าพันกว่าคน นะครับ แต่มันที่เจ๋งมากๆคืออันนี้ฮะ เพราะว่าเอ่อเราจะมีงานใหญ่ประจำปีปีละครั้งนะครับ แล้วก็ปีปีนึงอ่ะเราก็จะมีคนพิการมา สามร้อยถึงสี่ร้อย คนที่มาวิ่งด้วยกันนะครับ ความเจ๋งมันอยู่ตรงนี้ฮะ งานวิ่งด้วยกันเนี่ยคืองานแรกที่คนพิการแล้วก็ไม่พิการเนี่ยออกวิ่งไปด้วยกันนะครับ และเป็นงานแรกที่เราเก็บตังค์คนพิการครับ งานแรกที่เราเก็บตังค์คนพิการฮะ แต่ผมเข้าใจนะว่าคนพิการเนี่ยเขามีข้อจำกัดนะครับ เขามีข้อเสียเปรียบทางสังคมมากกว่าเรานะครับ ดังนั้นเนี่ยงานของเราเนี่ยเอ่อเราจะเก็บ guide runner ที่เป็นอาสาสมัครเนี่ยสามร้อยบาทนะครับ คนพิการคุณจ่ายเท่าไหร่ก็ได้ครับ ไม่เกินสามร้อยบาท คนพิการจำนวนมากนะครับ เขาจ่ายสามร้อยบาท เพราะว่าเขาไม่มีเหตุผลอะไรที่เขาจะจ่ายน้อยกว่า บางคนจ่ายยี่สิบบาทไม่ว่ากันครับ แต่ว่าการที่เขาได้จ่ายเนี่ย มันคือการที่เขาบอกว่าเขาเลือกแล้วว่ามางานเนี้ยประโยชน์ที่เขาได้มันมากกว่าเงินที่เขาเสียไป สำหรับผมแล้วเนี่ยการเปิดด้วยครับการเปิดโอกาสให้เขาได้จ่ายตังค์เนี่ยมันคือการเปิดโอกาสให้เขาได้แสดงศักยภาพของความเท่าเทียมออกมานะครับ ให้เขาได้มาร่วมงานเนี้ยอย่างมีเกียรติมีศักดิ์ศรีนะครับ อันนั้นคือเหตุผลที่ว่าทำไมการหากินกับคนพิการถึงดีนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมก็ไม่ใช่คนเดียวนะครับที่หากินกับคนพิการหรือคนด้อยโอกาสเนี่ยจริงๆต่างประเทศเนี่ยเขาก็หากินกันมาตลอดนะครับ อย่างเช่นว่าก็มีคนทำตะเกียงแสงพลังงานแสงอาทิตย์สำหรับคนยากจนใช่ไหมฮะกางเกงสำหรับคนนั่งวีลแชร์หรือบริการทางการแพทย์สำหรับคนยากจน บริการทางการเงินสำหรับคนยากจน เขาก็ทำกันพวกนี้ทั้งนั้น และการทำสิ่งพวกนี้การหากินกับคนเหล่านี้มันทำให้ชีวิตเขาอะชีวิตของลูกค้าเขาว่าดีขึ้น เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าถ้าเราอยากจะหากินกับใครสักคนหนึ่งเนี่ย เราก็ต้องเข้าใจเขา เราต้องเข้าใจปัญหาเขา เราต้องสร้างสินค้าหรือบริการที่มันตอบโจทย์เขาทำให้คุณภาพชีวิตเขาดีขึ้นนะเราต้องหาช่องทางให้เขาสามารถที่จะใช้สินค้าบริการเราได้นะฮะในราคาที่เขาเอื้อมถึงนะครับ ดังนั้นเนี่ยการทำแบบนี้มันทำให้ชีวิตของลูกค้าเขาดีขึ้น และดีขึ้นอย่างมีเกียรติมีศักดิ์ศรีนะครับ ดังนั้นเนี่ยวันนี้ผมอยากจะเชิญชวนครับ อยากจะเชิญชวนทุกคนมาหากินกับคนพิการกันนะครับ เริ่มจากง่ายๆมากเลยครับเชื่อผมเชื่อว่าทุกคนทำงานกันแล้วใช่ไหมฮะส่วนใหญ่ทำงานกันแล้ว ลองดูสิครับว่าสินค้าหรือบริการคุณน่ะมันจะเข้าถึงคนพิการได้ยังไงบ้างนะครับ ลองมาช่วยกันออกแบบเหมือนที่พี่บอกออกแบบสำหรับทุกคนออกแบบสำหรับคนพิการนะครับ แล้วเรามาหากินกับคนพิการกันครับ ขอบคุณครับ